เรื่องราวของสองเพื่อนหนุ่มสุดฮอต ชูจิกับอากิระ ดาวเด่นประจำโรงเรียน ที่รับบทโดยคาซิยะคาเมนาชิ หรือคาเมะวงคัตตุน และโทโมฮิสะยามาชิตะ ทั้งคู่สร้างภาพความสัมพันธ์ปลอมๆกับคนรอบตัว เว้นแต่กับโทคานิ เด็กใหม่ที่โดนรังแก จนทั้งสองต้องยื่นมือเข้าช่วย ความคิดสนุกสนุกสารพัดเริ่มขึ้นเพื่อให้หญิงสาวสุดเฉิมแสนเหงา กลายเป็นสาวน้อยน่ารักหมายเลขหนึ่งของโรงเรียน ทั้งสองจึงต้องเปลี่ยนตัวเองเป็นโปรดิวเซอร์ วางแผนปั้นดาวดวงใหม่ เป็นที่มาของมิตรภาพที่แท้จริงระหว่างเพื่อน ในโปรดิวซ์โนบุตะ ตัวอย่างละครซีรีส์ญี่ปุ่นที่เตรียมนำมาฉายในบ้านเรา
します。被告人の無罪を主張いたします。僕じゃありません。
โดยได้สองนักแสดงมิโฮคันโนะและจุนโนสุเกะทางุจิสองซูเปอร์สตาร์เจป๊อปมาเล่าความประทับใจและความโดดเด่นของซีรีส์ญี่ปุ่น
人々が増えたらそんどこそこの国の司法は終わりだ。教えてあげよう。正義は金で買える。金を持ってこい。
ね。で、そういうのを子供の頃からずっと見てきて育っていたので、本当体の一部になってるような存在ですし、
ทั้งคู่บอกว่าผู้ชมจะได้เห็นวัฒนธรรมญี่ปุ่นผ่านซีรีส์และมันทำให้ละครเหล่านี้มีคุณค่ามากขึ้น นอกจากนี้มิโฮคาโนะยังเล่าประสบการณ์สนุกๆเรื่องอาหารในกองถ่าย ว่ากระแสนิยมของละครเรื่องนั้นๆ ก็อาจทำให้อาหารที่เตรียมไว้รับรองนักแสดงดีขึ้นตามไปด้วย ส่วนจุนโนะบอกเทคนิคดูแลตัวเอง ว่าเขาจะไม่นอนหลับก่อนถ่ายละครเด็ดขาด เพราะทำให้ตาบวม
ก็ถ้าเป็นอย่างซีรีส์เกาหลีอะค่ะบางทีเขาจะนำเสนอความเป็นวัฒนธรรมของเขาใช่ไหมคะอาจจะมีการ แบบว่าเป็นอาหารการกินหรือว่าเป็นการแต่งกายอะไรแบบนี้ค่ะแต่ว่าถ้าอย่างซีรีส์ญี่ปุ่นเนี่ยค่ะก็เหมือนกันอาจจะมีวัฒนธรรมของเขาอย่างเช่นการใช้ชีวิตของเขามันจะไม่เหมือนคนไทยมันจะเป็นระบบระเบียบมากกว่าแล้วก็อาจจะมาปรับใช้ในประเทศของเราได้อะไรแบบนี้ค่ะ
ถ้าแบบลองมองดูในหลายๆมุมแล้วนะคะจะแบบว่ารู้สึกว่าเขามีข้อคิดสอนเรา เราสามารถเลือกดูได้ว่าแบบว่าเราอยากได้แนวนี้อะไรเงี้ยค่ะที่เคยดูก็แบบมีเกี่ยวกับนักเรียนแต่ว่าเราสามารถแบบมีได้ข้อคิดจากทุกมุมทั้งแบบว่าเรื่องท้องในวัยเรียนเรื่องแบบปัญหาครอบครัวมีทุกๆอย่างเราสามารถศึกษาได้จากเรื่องเดียว
หนูล่ะคะ
ก็ หนูรู้สึกว่าซีรีส์ญี่ปุ่นแบบว่า เนื้อเรื่องไม่เยินเยอะค่ะแบบกระชับอะไรเงี้ยไม่ยืดอะไรแบบเนี้ย ก็เลยชอบดู
行こう。表現を暴力的に制圧することは何人
ไม่ใช่แค่นำเสนอเรื่องความรักหนุ่มสาวเท่านั้น แต่เรื่องราวประวัติศาสตร์ของทั้งบุคคล หรือเหตุการณ์สำคัญ รวมถึงซีรีส์ที่ถ่ายทอดชีวิตจริงเบื้องหลังหลากหลายอาชีพ อย่างแพทย์พยาบาลทหาร หรือแม้แต่นายกรัฐมนตรี ก็เป็นจุดเด่นและเสน่ห์ของซีรีส์ญี่ปุ่น ที่นำเสนอความสนุกแฝงสาระและวัฒนธรรมได้อย่างแนบเนียน เหมือนที่ไทย PBS เคยนำมาฉายหลายเรื่อง ทั้งกาลิเลโอยอดอัจฉริยะไขคดีป่วน เหยี่ยวข่าวสาวแกร่ง โค้ดบลู เชง นายกมือใหม่หัวใจประชาชน เรียวหมะจอมคนพลิกแผ่นดิน หนูน้อยจอมซ่ามารุโกะจัง จินหมอทะลุมิติ และแอนตาร์กติกา
私の夢。綺麗で頭もよく、みんなの憧れ。
J-Series Festival เป็นโครงการแลกเปลี่ยนของวงการโทรทัศน์ไทยและญี่ปุ่น ที่เตรียมนำซีรีส์จากสถานีโทรทัศน์ยอดนิยม อย่าง NHK NTV TBS Fuji TV และทีวีโตเกียวนำมาออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ของไทย ทั้งฟรีทีวีและทีวีดาวเทียม นอกจากจะมีเสียงตอบรับจากแฟนๆ J-POP จำนวนมากแล้ว ในงานยังมีนักร้องหนุ่มเจ้าของเสียงเอกลักษณ์ ผู้สร้างสีสันให้เพลงในโลกแอนิเมะปิโกะและโชว์จาก5สาวโตเกียวเกิร์ลสไตล์ที่มีเพลงติดชาร์ตท็อป 10 ในฝรั่งเศส มาร่วมสร้างสีสันให้กระแสญี่ปุ่นที่ซบเซาคึกคักขึ้นมาอีกครั้ง